สวัสดีไอ้พวกควายในตลาดหุ้น รู้ไหม ว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะมันหลอกแดกพวกมึงเนี่ยโอ้โห มาตลอดระยะเวลาสี่สิบเอ็ดปีสี่สิบเอ็ดปีที่มันแดกพวกมึงเนี่ย มันน่ะนะโอ้โหพยายามจะสร้างโบรกเกอร์ขึ้นมาโบรกเกอร์นี่นะปัจจุบันนี่นะสามสิบกว่าโบรกเกอร์นะ ช่วงโอ้โหช่วง hot hot นี่ ปาเข้าไปห้าสิบกว่าโบรกเกอร์มีทั้งตัวโบรกใหญ่ sub โบรกบ้างอะไรบ้าง หลอกแดกพวกมึงเนี่ยมันสร้างคนสร้างโอ้โหนักวิเคราะห์สร้างไอ้เจ้าหน้าที่สร้างไอ้น้องๆหล่อๆสวยๆแต่งตัวดีๆบรรยากาศดีๆแอร์เย็นๆจัดสัมมนาโอ้โหหรูๆหราๆก็จ้องจะแดกเงินพวกมึงอ่ะแหละ ปีปีหนึ่งเนี่ยนะมันมีควายเนี่ยนะขนเงินเข้าไปในในในตลาดหุ้นนี่โคตรเยอะเลยนะโคตรเยอะจริงๆกูนี่นะเขียนหนังสือพิมพ์มาเนี่ยสามฉบับ หนังสือพิมพ์น้อยเขียนมาทั้งสามฉบับกูเคยเขียนหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นทันหุ้น กรุงเทพธุรกิจ กูไปงานสัมมนา กูไปแพร่งานวิจัย ที่ล่วงรู้อนาคตนะ ปัจจุบันกูทำเพจ ตลาดหุ้นไทยช่องสองมึงไปดูผลงานกูได้สองสัปดาห์ที่ผ่านมามึงไปดู มึงไปดูได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นไทยกูบอกล่วงหน้าเลยสองสัปดาห์ จะเป็นยังไงวันไหนจะเป็นยังไงเทรนสัปดาห์จะเป็นยังไงวันไหนขึ้นวันไหนลงเทรนดัชนีไปได้เท่าไหร่กูบอกหมดมึงไปดูหลักฐานมึงไปดูวิดีโอให้ละเอียดกูมีภาพบันทึกไว้ด้วย ว่าตลาดเนี่ยผลที่จบมาเป็นยังไงกูพูดก่อนอนาคตจะเกิดและอนาคตแม่งเกิดตามที่กูพูดจริงมึงไปดูผลงานกูแล้วมึงจะรู้แล้วทำไมทุกวันนี้โบรกเกอร์ นักวิเคราะห์ ไอ้พวกหาแดกในตลาดหุ้นไทยมันกีดกันกูจะตายมึงรู้อ่ะมึงดูผังด้านหลังนี่นะผังด้านหลังงานวิจัยกูเนี่ยนะกูวิจัยตลาดหุ้นไทยเนี่ยสำเร็จไปแล้วกูมีแผนผังนะที่จะล่วงรู้อนาคตตลาดหุ้นนี่นะทั่วโลก ตลาดหุ้นนะกูรู้นะเว้ยว่ามันจะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วมันจะล่มสลายลงมา แต่พวกมึงอ่ะไม่รู้หรอกและปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบ มึงรู้ว่าตลาดเนี่ยมันมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะไซด์เวย์มึงรู้ป่ะมึงก็ไม่รู้ แต่ผลประโยชน์ของพวกมึงอะนะที่อยู่ในวงการนี้นะ ทุกวันนี้วอลลุ่มห้าหกหมื่นล้านต่อวันเงินของพวกมึงเนี่ยละเลงค่าคอมให้พวกมันแดก มึงนี่กูไม่รู้จะพูดว่าเป็นควายยังไงแต่อย่างว่านะตลาดหุ้นมันต้องการควายอย่างพวกมึงแหละ ขนเงินไปให้มันแดกไม่งั้นมันจะเอาเงินไหนกินล่ะไอ้เหี้ย ใช่ป่ะเงินเดือนเสื้อผ้ารถหรูหรา สำนักงานที่มันเช่าหรือมันซื้อเลยนะ บางบางที่มันยิ่งทำมันยิ่งรวยนะมันมีตึกใหญ่โตมโหฬารนะเว้ยกลางสาทรกลางไอ้กลางอะไรของมันไม่รู้ว่าไอ้ตลาดหุ้นเหี้ยอะไรพวกเนี้ยสำนักงานมันยิ่งใหญ่โตใหญ่โตขึ้นนะเว้ยเพราะเงินของพวกมึงอะ แล้วมันก็คิดทุกวันพอมันได้เงินเสร็จมันก็โอ้โหมันกินอิ่มหนำสำราญแล้วมันก็คิดหาแดกหาทางแดกพวกมึงทุกวันน่ะทุกปีแหละจัดงานสัมมนาจัดงานเหี้ยอะไรก็เชิญชวนพวกมึงอะขนเงินไปให้มันแดก พวกมึงหนึ่งนะไม่รู้อนาคต มึงขนเงินไปให้มัน ไอ้นักวิเคราะห์มันก็ไม่รู้อนาคตมันก็พูดแม่งน้ำไหลไฟดับตามเหี้ยอะไรของมันน่ะไอ้พวกเจ้าหน้าที่ต่างๆมันก็พูดน้ำไหลไฟดับไอ้พวกนักวิเคราะห์อิสระที่อวดเก่งตาม YouTube ตามเฟซตามเหี้ยอะไรปรากฏตัวนะแม่งพูดน้ำไหลไฟดับตาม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 กันไปไอ้เหี้ยแต่จริงแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรหรอกมึงไปตรวจตรวจดูผลงานสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะเว้ยทั้งประเทศไทยอ่ะแม่งไม่มีใครรู้หรอกแต่มึงไปดูเพจของกูตลาดหุ้นไทยช่องสองเพจตลาดหุ้นไทยช่องสองมึงไปดูให้ละเอียดกูพูดว่าตลาดหุ้นมันจะเป็นยังไงมึงตรวจสอบให้ละเอียดเลยเหี้ย แม่งเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีแม่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยยิ่งมึงไปดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะวันศุกร์นะกูพูดด้วยซ้ำกูพูดก่อนมันจะเปิดประมาณชั่วโมงกว่าว่ามันจะจะลงถึงตรงไหนแล้วจะค่อยขึ้น แต่กูไม่อยากจะพูดเลยนะนี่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 ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยแหละสิ่งที่มันกลัวผันผังด้านหลังเนี่ยคือสิ่งที่ตลาดหุ้นแม่งกลัวแม่งกลัวว่าข้อมูลนี้แม่งเปิดเผยนะข้อมูลลับมานะข้อมูลลับจากฟ้าไอ้เหี้ยฟ้าสั่งมาเนี่ยแหละที่กูบอกมึงอ่ะฟ้าสั่งมาเนี่ยแหละก็คือข้อมูลลับของกูเนี่ยแหละที่ตลาดหุ้นแม่งโคตรกลัวเลยมึงรู้ป่ะ ถ้ามันรู้นะมันไปทางเดียวกันหมดนะมันจะเอาคอมไหนแดกไอ้เหี้ยมันมันไม่มีคอมแดกนะเว้ย มันไม่มีคอมแดกออฟฟงออฟฟิศมันนี่แม่งต้องยุบแน่นอนไอ้เหี้ยมันจะเอาเงี้ยไหนแดกอะไรเหี้ยก็ในเมื่อแม่งเล่นทางเดียวกันหมดและใครแม่งจะเป็นใครจะซื้อหรือใครจะขายฝั่งเดียวกันหมดได้เหี้ย เนี่ยกูไม่อยากกระด่าพวกมึงว่าควายขนาดไหนนะแต่พวกมึงเนี่ยโคตรดื้อเลยกูเชื่อได้เลยนะพวกมึงโคตรดื้อเลยพวกมึงเข้ามาทุกปีทุกปีนะมึงก็รีบวิ่งไปหาไอ้โบรกเกอร์ที่แม่งเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองแม่งหรูหราสุดมึงก็เชื่อถือมัน แล้วมึงก็เชื่อถือไอ้ไอ้ไอ้นักวิเคราะห์ที่มันโหแม่งโคตรจะ แต่งตัวดีพูดจาดีออกโทรทัศน์ออกวิทยุหลายรายการมันน่าเชื่อถือก็นั่นไง ก็นั่นคือเครื่องมือที่แดกเงินมึงที่ดีที่สุดมันน่ะถูกฝึกมาเป็นเครื่องมือหรือเครื่องจักรแดกเงินพวกมึงไอ้ควาย